สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ในหลายๆคลิปนะครับผมที่ผมถ่ายทำในสวนเนี่ย โดยเฉพาะคลิปที่ออกในช่วงฤดูฝนนะครับผม มักจะมีคอมเมนต์เพื่อนๆมาแซวมาคอมเมนต์ว่า ทำไมสวนผมมันดูรกจังเลย ทำไมสวนผมมีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลยทำไมไม่กำจัดหญ้า แล้วต้นไม้มันจะเจริญเติบโตงอกงามได้ยังไงให้ผลผลิตที่ดีได้ยังไงนะครับผม เพื่อนบ้านนะครับผมที่แวะเวียนเข้ามาที่สวนเนี่ย ก็มักจะบอกกับผมว่า หญ้ามันรกจังเลยไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างเหรอ นะครับ มันดูรกเต็มไปหมดเลยมันดูเหมือนไม่เป็นสวนอยู่แล้วเพราะว่าหญ้าในหน้าฝนเนี่ย หญ้ามันสูงมากจริงๆนะครับผมในสวนผมถามว่าผมเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าในการทำเกษตรถึงไม่กำจัดหญ้าเลยนะครับผมส่วนหนึ่งถูกนะครับผมเป็นเกษตรที่ไม่ค่อยขยันมากคือมีความขี้เกียจเยอะพอสมควรนะครับผม แต่เหตุผลที่ผมไม่กำจัดหญ้าเพราะว่าผมมีมุมมองเกี่ยวกับหญ้าที่แตกต่างจากคนทำเกษตรคนอื่นนะครับผม ผมมองหญ้าไม่ใช่วัชพืชที่ต้องกำจัด ผมมองหญ้าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศเป็นผู้ช่วยในการทำเกษตรนะครับผม หญ้าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศผมจะบอกว่าเพื่อนๆลองสังเกตป่านะครับผมป่าเนี่ยมันจะมีไม้ใหญ่ไม้ระดับกลาง มีไม้ระดับเล็ก ป่ามันจะเป็นป่าอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าระบบนิเวศมันเกื้อกูลกัน ต้นไม้ขนาดกลางก็อาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ในการเจริญเติบโตเพื่อให้มันไม่ได้รับแสงแดดเกินไป บนพื้นดินเนี่ยในป่าจะมีหญ้าหลายๆนานาชนิดหญ้าเล็กๆพวกนี้ ช่วยควบคุมความชื้นบนพื้นดินไม่ให้มัน แห้งง่ายๆเวลาฝนตกลงมาเนี่ยหญ้ามันจะควบคุมความชื้นไม่ให้มันแห้งง่ายๆและในหญ้าเนี่ย มีสัตว์เล็กๆมีจุลินทรีย์มีตัวย่อย เศษซากพืชซากสัตว์อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นบนพื้นเนี่ย มันก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นหญ้าจึงเป็นที่อยู่อาศัยส่วนหนึ่งของสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มีประโยชน์กับเรานะครับผมหญ้าจะช่วยผลิตปุ๋ยโดยธรรมชาติให้กับเราคือหญ้าเวลาต้นมันตายหญ้าเนี่ยมันมีอายุไขโดยส่วนมากหญ้าเนี่ยมันจะไม่เกิน1 ปีหรอก แล้วมันก็ตายไป มันเติบโตได้ดีในหน้าฝนมันอาจจะสูงระดับเอวระดับหน้าอกแต่พอถึงหน้าแล้งเนี่ยมันก็หมดอายุไขแล้วมันก็ตายไปพอตายไปเนี่ยมันก็ราบเรียบลงกับพื้นพอราบเรียบลงกับพื้นสัตว์ที่เป็นพวกตะเข็บตะขาบ เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกจิ้งหรีดอะไรพวกนี้นะครับผมที่อยู่ในดินเนี่ยหรืออยู่บนพื้นดินเนี่ย มันก็จะช่วยย่อยใบหญ้า พอย่อยเสร็จ เป็นผุยเป็นผงแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ก็ไปย่อยต่อ จุลินทรีย์ย่อยต่อเนี่ยทำให้เกิดธาตุอาหารกับต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่รวมถึงต้นไม้ขนาดเล็กด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นวงจรมันเป็นห่วงโซ่อาหารของระบบนิเวศ เพราะฉะนั้นการทำเกษตรเนี่ยถ้าเราไม่นึกถึงระบบของธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยนะครับผมต้นไม้มันเติบโตได้ โดยที่ไม่มีใครไปดูแลเลย เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆมองหญ้าเป็นเพื่อน มองหญ้าเป็นผู้ช่วยในการทำเกษตร และเราจะไม่กำจัดหญ้า หลายๆคนที่เวลามองหญ้าแล้วเป็นวัชพืชเนี่ยเพราะเพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ปลูกเกษตรเชิงคนที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยว ปลูกข้าวอย่างเดียว ปลูกข้าวโพดอย่างเดียว ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียว คือเกษตรพวกนี้นะครับผมเขาต้องการที่จะได้ผลผลิตจำนวนเยอะๆ เพราะว่ารายได้ต่อไร่เนี่ยของเขาน้อย เพราะฉะนั้นเขาจะมองหญ้าเนี่ยเป็นวัชพืชเขาต้องกำจัดออกให้หมดนะครับผม และ พืชที่เขาปลูกเนี่ยมันอายุสั้น อายุ 3 เดือน 4 เดือนก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพืชที่ต้นมีลำต้นมีรากเนี่ยใกล้เคียงกับหญ้า เพราะฉะนั้นหญ้ามันจะแย่งอาหาร นี่คือสิ่งที่เขามองมาแล้วเขาก็เลยเปรียบเทียบ กับเกษตรเชิงเดี่ยว ซึ่งปลูกพืชอายุสั้นและปลูกอย่างเดียวในแปลง แต่เกษตรผสมผสานนะครับผมที่ปลูกไม้ยืนต้น ปลูกไม้ขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ย จะมองไม่แบบนั้นนะครับผมจะไม่ได้มองแบบนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเอาไปเปรียบเทียบและเอามาใช้ในแนวเดียวกันหมดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมนี่คือสิ่งที่ อยากจะเปลี่ยนมุมมองเพื่อนๆนะครับผมว่า ถ้าเราทำเกษตรผสมผสานปลูกผลไม้ปลูกไม้ยืนต้นไม่ว่าจะกินผลกินดอกเนี่ย หญ้ามันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราในการทำเกษตรหญ้าไม่ได้มาแย่งอาหาร เหตุผลหนึ่งซึ่งบริษัทที่ขายยาฆ่าหญ้าสายปุ๋ยขายยาขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยมักจะบอกในข้าง เมล็ดพันธุ์นะครับผมว่าต้องกำจัดหญ้าต้องใช้ยาชนิดนั้นชนิดนี้ที่บริษัทเขาขายอยู่ เพื่อส่งเสริมการให้เราไปซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีด เขาจะบอกว่า1มันแย่งอาหาร 2มันจะเป็นแหล่งสะสมของแมลงนะครับผมถามว่ามันแย่งอาหารไหมข้อแรกไม่ได้แย่งนะครับผม หญ้ามันกินอาหารไม่กินแต่มันกินในเปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ 5-10% ของต้นไม้ที่เรากินต้นไม้หลักที่เราปลูกนะครับผมอย่างเราปลูกไผ่อย่างเงี้ย ปลูกมะขามเทศอย่างนี้นะครับผม หญ้าเนี่ยมันกินไป 5-10% ไอ้ส่วนที่เหลือที่เป็นปุ๋ยนะครับผม ต้นไม้ใหญ่จะได้กินมากกว่าเพราะอะไรครับผมเพราะว่ามันมีรากที่ลึกกว่ามันมีรากที่ใหญ่กว่าเพราะนั้นการหาอาหารการดูดซึมอาหารเข้ามาแต่ไปเลี้ยงลำต้นเนี่ย หญ้าจึงไม่ทันต้นไม้ใหญ่เพราะนั้นมันจึงแย่งอาหารได้น้อยมากนะครับผมพอแย่งอาหารได้น้อยมากเนี่ยเรามองถึงประโยชน์ของมันเนี่ย มันมีคุณค่ามากกว่าที่จะไปกำจัดมันนะครับผม อย่างที่สองเขาบอกว่า เป็นแหล่งเพาะ สะสมเชื้อโรคแหล่งสะสมแมลงนะครับผม โดยในพื้นหญ้าเนี่ยมันก็จะมีแมลงพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกผีเสื้อนะครับผมรวมทั้งแมลงหลายๆชนิดมันก็จะอยู่มา ดมดอกหญ้ามีผึ้งมีเต่าทองมีตัวห้ำหลายๆนานาชนิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันเป็นที่สะสมแมลงแต่แมลงที่อยู่บนพื้นดินแมลงที่อยู่บนยอดหญ้าเนี่ยมันมีทั้งดีมันมีทั้งร้ายนะครับผมเพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าไม่กำจัดเนี่ยนะครับผมถ้าเราบอกว่าเพลี้ยมันเป็นอะไรเพลี้ยมันเป็นศัตรูของพืชหนอนมันเป็นศัตรูของพืชเราก็เอายาฆ่าแมลงมาฉีดพอเราไปฉีดนะครับผม แมลงทุกชนิดมันตายหมด ไม่ใช่เฉพาะแมลงนะครับผมไส้เดือนก็ตาย นะครับ จุลินทรีย์ก็ตายนะครับผมพอจุลินทรีย์ตายไส้เดือนตายแรงโรงงานผลิตปุ๋ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะถูกกำจัดไปด้วยแมลงที่เป็นตัวดีที่มันกินแมลงด้วยกันมันมีแมลงบางชนิดซึ่งมันช่วยกินพวกเพลี้ยพวกผีเสื้อหรือ พวกกบพวกเขียด กิ้งก่าจิ้งเหลนเนี่ยมันกินผีเสื้อ นกมันกินผีเสื้อเวลาพอเราฉีดยาฆ่าแมลงไปเนี่ยสัตว์พวกนี้มันหนีหมดหรือมันตายหมดเนี่ย มันระบบนิเวศมันก็จะขาดตอนไปมันก็จะไม่มี ห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่อาหารมันขาดพอห่วงโซ่อาหารมันขาด เวลามีโรคและแมลงเข้ามาในแปลงของเราเนี่ยพอมันเข้ามาตัวหนึ่ง มันสามารถที่ขยายพันธุ์แล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ขึ้นเป็นจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วมันก็เลยกลายเป็นแหล่งระบาดในเวลาอันรวดเร็ว <coughs> เพราะฉะนั้น ถ้าแมลงตัวอื่นที่มันกินเพลี้ยกินหนอนเนี่ยมันตายไปหมดเพราะฉะนั้น เวลาเพลี้ยหรือหนอนเข้ามาในแปลงของเราเนี่ยมันไม่มีตัวกำจัดโดยธรรมชาตินะครับผมซึ่งเป็นแมลงด้วยกันเนี่ย มันก็จะแพร่หลาย และมันก็จะกระจายทำให้สร้างความเสียหายให้กับเราเยอะเพราะนั้นหญ้าไม่ใช่แหล่งสะสมเชื้อโรคหรือสะสมแมลงนะครับผมมันเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงนานาชนิด แมลงนานาชนิดเนี่ยนะครับผมมันจะถ่วงดุลด้วยกันเองอะไรที่มีมากมันก็ถูกกำจัดลงนะครับผมอะไรที่มันมีน้อยมันจะขยายพันธุ์ได้เพิ่มขึ้นนะครับและมันก็จะอยู่ในภาวะที่สมดุลพออยู่ในภาวะที่สมดุลเนี่ยโรคและแมลงมันจะไม่มารบกวนต้นไม้เพราะมันอยู่ร่วมกันในจำนวนที่พอดีระบบนิเวศมันสมดุลโดยธรรมชาติของมันนะครับผมนี่คือเหตุผลว่า มันไม่ได้แย่งอาหารและมันไม่ได้เป็นสะสมเชื้อโรคนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เรามองข้ามหญ้าไปนั่นก็คือว่า <coughs> มันช่วยผลิตปุ๋ยโดยธรรมชาตินะครับผม หลายๆอย่างอย่างแรกเลยนะครับผม เวลาฝนตกลงมาเนี่ย ถ้าเราไม่มีหญ้าคุม ฝนที่ตกลงมาเนี่ยเวลาน้ำมันไหลมันนองแล้วก็ไหลไปเต็มพื้นที่ในสวนของเราเนี่ยมันจะพัดพาหน้าดินเอาไปอยู่ที่อื่นสุดท้ายมันก็ไหลลงในแม่น้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นหญ้ามันจะช่วยชะนะครับผมชะสกัด การไหลของหน้าดินเพื่อเอาหน้าดินไปไหลไปที่อื่นนะครับผมนี่คืออย่างแรกเลยหญ้ามันจะช่วยอย่างที่สอง หญ้ามันจะช่วยบังแสงแดดไม่ให้ดินโดนแดดโดยตรงโดยกันทั่วไปนะครับผมเกษตรที่ทำเกษตรเนี่ยจะไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องดิน การทำดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยคือหัวใจของการทำเกษตรแต่หลายๆคนมองข้ามหลายๆคนทำร้ายดินตลอดเวลานะครับผมด้วยการฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาฆ่าหญ้าหรือแม้แต่เผานะครับผมการทำร้ายดินดินเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตเราควรจะรักษาเราควรจะทนุถนอมเพราะแล้วก็บำรุงมันเพราะว่าเราอาศัยดินเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตต้นไม้มีผลผลิตเราก็เอาผลผลิตนั้นไปขายเพราะนั้นดินจึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการทำเกษตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ ไปทำร้ายดินเนี่ยเราต้องงดและเราต้องไม่ทำนะครับผมโดยเฉพาะ สารเคมีกับการเผานะครับผมเวลาที่แสงแดดส่องมาที่พื้นเนี่ยถ้าเราไม่มีหญ้าแสงแดดมันจะโดนดินตรงนั้น ดินตรงนั้นนะครับผม มันก็จะได้รับความร้อนและก็แห้งเร็ว เพราะฉะนั้นหญ้าจะช่วยควบคุมความชื้นพอควบคุมความชื้นได้นะครับผมมันเกิดประโยชน์ยังไงเวลาใต้หญ้าผิวหญ้าเนี่ยดินมันแห้งช้าแล้วมีความยืด จุลินทรีย์มันทำงาน จุลินทรีย์เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีความชื้นนะครับผมเพราะฉะนั้นหญ้าช่วยควบคุมความชื้นจุลินทรีย์มันก็ทำงานถ้าใครเคย ไป อบรมเรื่องโคกหนองนาเนี่ยเวลาเราดินขุด <coughs> ขออภัยครับ เวลาเราขุดดินเอามาโถมแล้วเนี่ย มันจะไม่มีต้นหญ้าขึ้นใช่ไหมเขาบอกว่า ทฤษฎีของโคกหนองนาให้เอาฟางไปห่มนั่นแหละครับผม สาเหตุที่เอาฟางไปห่มเนี่ยเพราะว่าป้องกันไม่ให้โดนกับแสงแดดโดยตรงไม่ให้ดินมันแข็งกระด้างและดินมันจะเสื่อมนะครับผมและดินมันจะไม่มีจุลินทรีย์มาอยู่เพราะนั้นพอเอาฟางมาห่มเนี่ยเราลดน้ำไปมันก็จะมีความชื้นอยู่ใต้ฟางและจุลินทรีย์มาอยู่จุลินทรีย์ก็จะย่อยฟางย่อยฟางก็จะกลายเป็นธาตุอาหารขึ้นมานะครับผมนี่คือสาเหตุเขาถึงให้ห่มดินนะครับผมอย่าให้ดินเปลือยเปล่าแต่ ถ้าเรามีหญ้าเราไม่ต้องซื้อฟางครับผมเพราะนั้นอาศัยหญ้าเนี่ยเป็นตัวช่วยเพื่อให้ดินมันมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมอย่าไปเผานะครับผมการเผาเนี่ยคือการทำลายล้างทุกอย่างที่อยู่บนดินหมดไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไส้เดือนนะครับผม สังเกตได้นะครับผมเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยเผากันทุกปีนะครับผม ในแปลงจะไม่มีไส้เดือนอยู่สักตัวเดียวนะครับผมไส้เดือนคือโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับผมโรงงานผลิตปุ๋ยมันถ่ายมูลออกมามัน ชอนชัยเข้าไปในดินเนี่ยดินมีช่องว่างในอากาศ นะครับผมดินมันมีช่องว่างอากาศเข้าไปถึงรากพืชพืชก็เจริญเติบโตได้ดีรากพืชก็จะหาอาหารได้เก่งนะครับผมเพราะฉะนั้นไส้เดือนเนี่ยคือคุณประโยชน์นะครับผมเพราะฉะนั้นไส้เดือนจะมาอยู่ได้ยังไงก็ต้องไม่มีสารเคมีดินต้องไม่เปลือยเปล่านะครับผมต้องมีหญ้าหรือมีฟางคลุมนะครับผมนี่คือสาเหตุว่า เวลาเราเขามองที่การทำเกษตรในแบบของผมนะครับผมคือการไม่กำจัดหญ้าเนี่ยเขาจึงมองว่าผมเป็นคนบ้าที่มาทำเกษตรนะครับผม เกษตรโดยทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องแปลงมันต้อง ไม่รก สวยงามนะครับผมเดินไปไหนไปมาได้สะดวกนะครับผมแต่สิ่งที่ผมมองตรงกันข้ามก็คือว่าผมมองหญ้าเป็นผู้ช่วยเพราะนั้นผมจะไม่กำจัดหญ้านะครับผมจำกัดผมจะกำจัดเฉพาะ ต้นไม้ที่มันขึ้นอย่างพวกกระถินอย่างมะขามเทศเนี่ยมันมีขึ้นนะครับผมมะขามเทศที่เกิดจากเมล็ดที่เห็นว่ารอยที่ผมฟันทิ้งนะครับผม เป็นมะขามเทศที่มันเป็นเมล็ดนะครับผมนกมันคาบมาแล้วมันก็ขึ้นนะครับผมไอ้ต้น มะขามเทศหลักๆที่มันอยู่เนี่ยนะครับผมเดี๋ยว มันเกะกะมันขึ้นมาแล้วฝักมันไม่ดีนะครับผมฝักมันไม่ดีฝักไม่สวยเพราะนั้นมันต้องฟันทิ้งเพราะนั้นผมจะฟันทิ้งเฉพาะไม้เถาต้นไม้ที่เป็นต้นสาบเสือกระถินหรือมะขามเทศที่มันขึ้นเองนี่นะครับผมที่นกคาบไปจากสวนมะขามเทศเนี่ยอันนี้ผมถึงจะกำจัดนะครับผมเพราะนั้น การรักษาดิน นะครับผมเพราะนั้นเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆทำเกษตร นะครับผมเพื่อนๆให้ ใช้แนวทางในการ แบบธรรมชาตินะครับผมคือกสิกรรมธรรมชาติเกษตรแบบธรรมชาติให้ระบบมันพึ่งพากันเองระบบมันเกื้อกูลกันทุกอย่างนะครับผมต้นไม้ที่เป็นหญ้าเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลต้นไม้หลักที่เราปลูกอยู่แมลงมาอยู่นกหนูมาอยู่เนี่ยมันจะเกื้อกูลกันหมดในระบบ นิเวศในห่วงโซ่อาหารเพราะนั้นดินเราจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมเพราะนั้น อย่าทำร้ายดินนะครับผมดินเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเผาหรือการใช้สารเคมีเพราะการเผา การใช้สารเคมีคือการตัดวงจรระบบนิเวศตัดวงจรห่วงโซ่อาหารของระบบนิเวศที่อยู่ในสวนของเราแล้วเพื่อนๆจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคือเวลาเพื่อนฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วไส้เดือนไม่อยู่ จุลินทรีย์ไม่อยู่ เพื่อนๆเผาไป จุลินทรีย์ไม่อยู่ไส้เดือนไม่อยู่แมลงไม่มี เพื่อนๆก็จะซื้อปุ๋ยเพิ่มขึ้น ทุกๆปีปีนี้ใช้ปุ๋ย ไร่หนึ่งครึ่งกระสอบ แต่ปีหน้าเพื่อนๆอาจจะใช้1กระสอบเพราะนั้นการมีระบบนิเวศที่ดีก็คือการรักษาหญ้าให้มันคุม ผืนดินที่เราทำเกษตรอยู่ แล้วเพื่อนๆจะทำเกษตรด้วยความประหยัดใช้ทุนไม่มาก แล้วเพื่อนๆจะทำเกษตรอินทรีย์ได้อย่างง่ายดายโดยอาศัยระบบธรรมชาติที่มันมีห่วงโซ่อาหาร มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เพื่อนๆก็จะไม่เปลืองเงินในการทำเกษตร ได้ผลผลิตที่ดี เพราะว่าดินมันมีความอุดมสมบูรณ์ มีไส้เดือน มีจุลินทรีย์เป็นโรงงานคอยผลิตปุ๋ยให้เราตลอด เราจะใช้ปุ๋ยไม่มากนะครับผม การจะรักษาดินอีกอย่างหนึ่งก็คือการเติมขี้เข้าไปในดินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้ไก่มูลสัตว์ต่างๆ หรือแม้แต่ขี้คน การใส่ขี้เข้าไปในแปลงคือการใส่ เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ หรือเพื่อนๆหมักน้ำหมักต่างๆหน่อกล้วยน้ำหมักจาวปลวกอะไรแล้วแต่ หรือน้ำหมักสังเคราะห์แสงเนี่ย เพื่อนๆเอามาฉีดพ่นในแปลง คือการเพิ่มจุลินทรีย์เช่นเดียวกับการใส่ขี้เข้าไปในแปลง เพราะนั้นเมื่อจุลินทรีย์มีจำนวนมาก เราก็จะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น มันก็จะย่อยได้เยอะขึ้น และก็จะสร้างธาตุอาหารให้ต้นไม้ พอสร้างธาตุอาหารให้ต้นไม้ต้นไม้ก็จเจริญเติบโตนะครับผมเพราะฉะนั้นทำเกษตร ให้มองดินเป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตร อย่าทำร้ายดิน ทุกๆกรณี และเราจะทำเกษตรด้วยความประหยัดและได้ผลผลิตที่ดี สวัสดีครับ